รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
อรุณรุ่งบ่ายคล้อยจวบสายัน มนุษย์อย่างเรามีชีวิตแค่เฉลี่ย สองหมื่นวันเราจึงกลับมาพร้อมอีซูซุหนึ่งคัน แล้วเตรียมพบกับเขากีรติเทพทันเราคือสลัดมัน รายการท่องเที่ยวที่เป็นมากกว่าการเดินทาง
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่สลัดมัน Unlimited ครับ ผมออสกิรติเทพทานครับ เที่ยวเป็นมากกว่าเที่ยวครับ สนุกแบบไร้ขีดจำกัดครับคุณผู้ชม ช่วงนี้เราอยู่ในคอนเซปต์ของเที่ยวหลากหลายสไตล์ภาคกลางครับธีมในวันนี้ของเราครับนั่นคือกรุงเทพสุขหรรษาครับ ประกอบไปด้วยกรุงเทพมหานคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ และฉะเชิงเทรา แล้ววันนี้ฮะ ผมไม่ได้มาคนเดียวครับ น้องชายผมมาด้วยครับต้อนรับน้องฟอย
สวัสดีค่ะพี่ สวัสดีค่ะ
<laughs> อาจารย์นี้ครับ
สวัสดีค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมาไงอ่ะทำไมไม่ใช่ฟอยอ่ะ
ไม่ฟอยเขาไม่ว่าง ฟอยบอกฟอยติดธุระแล้วพี่ฟอยเราเนี่ยกลัวพี่ออสจะเหงา แพทก็เลยเป็นตัวแทนไง
ครับ
แต่พี่ออสไม่อยากเจอหนูใช่ไหมไม่เป็นไร
เอ้ยเอ้ยเดี๋ยวพี่เอ้ยติดต่อเจ้าหน้าที่นะเดี๋ยวเอาเรือออกเก็บ
ห้าม
อ๋อต้องห้ามอ๋อผมต้องห้ามมา
ห้าม
อ้าวต้อนรับครับพิธีกรแล้วครับน้องแพร
สวัสดีค่ะ แต่ว่าพี่ออค่ะ ถึงแม้ว่าฟอยไม่มาแต่ฟอยมีข้อความมาฝากพี่ออค่ะ
จริงเหรอ
อยากรู้อ่ะอยากรู้อยากรู้ไปดูค่ะ
สวัสดีครับ แฟนรายการสลัดมัน Unlimited นะครับ ผมฟลอยโดนิดัสนะครับสำหรับเทปนี้เนี่ยไปไม่ได้จริงๆครับ ติดภารกิจสำคัญ แต่ว่าไม่เป็นไร ผมส่งเจ๊แพรมาให้แล้วนะครับ ยังไงฝากเจ๊แพรด้วยละกัน หวังว่าคงจะถูกใจคุณอ้อนะครับ ผมสั้นตัวเล็กสเปคฟอยไปดูกันเลยครับ
โอเค
ได้ไหมได้ไหม
ได้ครับได้ครับได้ครับคุณไหวหรือเปล่างานเรามันหนักมันร้อนนะ
ทด เอาอย่างนี้ดีกว่า เรื่องไหนที่หนูทำไม่ได้บ้าง
แก้ผ้าเออพี่ขอร้องพี่ขอร้องพี่ขอร้องขอพี่มีชีวิตแก่ตายไปก็ตามวัยของพี่ดีกว่า วันนี้กรุงเทพสุขหรรษาครับแน่นอนครับเราจะมาที่นี่แล้วเราจะไปเที่ยวที่เกาะเกร็ดครับคุณผู้ชมครับจังหวัดนนทบุรีเมืองแห่งลุ่มแม่น้ำเจ้าพระยาครับตรงนี้เนี่ยจะเป็นจุดที่เป็นเสน่ห์มากเพราะว่าเราจะต้องนั่งเรือข้ามไปและไม่ไกลจากกรุงเทพมากด้วยเดี๋ยวเราข้ามเกาะเกร็ดดีกว่าครับเดี๋ยวไปดูว่าบนเกาะเขามีพวกของที่น่าสนใจหรือมีสิ่งใดๆน่าสนใจบ้างไหมฮะเพราะว่าเกาะนี้ครับโด่งดังและเลื่องลือเรื่องของการปั้นดินมาก
ค่ะการขึ้นเรือเดินทางด้วยทางเรือเนี่ยจะให้สนุกสนานมันต้องมีเพลงขับกล่อม แจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
น้ำนิ่งไหลลึก
แจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว แจวเรือจะไปเมืองแปรแจวเรือจะไปเมืองแปรขอเชิญคนที่แก่ลุกขึ้นมาแจวอ้าวแจวมาแจวจ้ำจึงน้ำนิ่งไหลลึกนึกถึงคนแจว
เออแต่แต่
และนี่แหละค่ะเป็นสัญลักษณ์ของเกาะเกร็ดของเรานะคะนั่นก็คือเจดีย์ทรงรามันของวัดปรมัยยิกาวาสนั่นเองค่ะ
พามาดูในระยะใกล้นะครับดูดีๆนะครับรูปทรงของเจดีย์นะครับจะเป็นทรงระฆังคว่ำแบบเตี้ยนี่จะมีการเอียงนิดหน่อยเนื่องจากว่าตรงบริเวณที่เราอยู่เนี่ยเป็นจุดที่น้ำแทงเข้ามาทำให้เจดีย์มีการทรุดตัวเล็กน้อยก็จะเป็นแลนด์มาร์คที่สำคัญเป็นสัญลักษณ์ที่สำคัญของเกาะเกร็ด
และพี่อ้อค่ะต้องบอกก่อนนะคะว่าเจดีย์ที่เราเห็นอยู่ขนาดนี้เนี่ยเพราะว่าเขามีการบูรณะแต่จริงๆแล้วเนี่ยเขาสร้างมาตั้งแต่สมัยอยุธยาค่ะอายุประมาณกว่าสามร้อยปีแล้วนะเจดีย์องค์นี้ค่ะถูกขึ้นทะเบียนจากกรมศิลปากรเรียบร้อยแล้วว่าเป็นโบราณสถานที่เราเนี่ยจะต้องอนุรักษ์เอาไว้
หมายถึงเจดีย์นะครับ
หนู
<laughs>
แต่ว่าที่เกาะเกร็ดไม่ได้มีดีแค่เจดีย์อย่างเดียวนะคะ
ครับ ฮะมีอะไรกว่านี้อีกเหรอ
เฮ้ยมันเยอะมากเลยพี่ออถ้าอยากรู้เปล่า
ยูรู้
ถ้าอยากรู้ตามมา come on baby เราถึงแล้วค่ะพี่ออคะ
ที่ไหนครับ
เกาะเกร็ดของเราเราต้องมีท่าก่อนตอนเราเข้าสู่เกาะเกร็ดไป
เป็นยังไงครับ นี่ฮะถึงแล้วครับกลุ่มหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ดหมู่หนึ่งเลยนะ นี่เป็นไงเป็นไงปั้นขนาดนี้พี่หน่องผมไปอยู่ด้านหลังได้ป่ะพี่หน่อง
พี่อ๋อ
<laughs> เอาแหละผมอยู่กับคุณหน่องนะครับ
อ่าแล้วพี่หน่องเขากำลังทำโอ่งให้เราได้ดูอยู่ซึ่งที่นี่เนี่ยเขาขึ้นชื่อเรื่องของการทำโอ่งพี่อ๋อดูดิ
ทำไมอ่ะ
โอ่งใบเบอเริ่มฝาอยู่นิดเดียว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดูดูไอ้บ้านี่มันน้ำพุ
บอกแล้วลองดู
ความยากมันเป็นยังไงพี่ผมให้น้องสาวผมลองปั้นได้ป่ะ
ได้ได้
ไปลุกลุก
เย้ เสร็จแล้วมันยากมากเลยอ่ะ
หัวใจ เป็นไงเป็นไง เห็นไหมแจ๋วเลย
คือไว้เมื่อกี้ที่เขาทำไม่ใช่เหรอคะ
ใช่
ให้พี่หน่องของเราโชว์วิธีการทำจริงๆดีกว่าพี่อ๋อ
เอาเหรอ
หนูว่าละ
อุ้ยโทษครับ พี่นางเอาหน่อย ยูฮู แต่ขั้นตอนที่ผมอยากดูมากที่สุดคือการวางลวดลายของชาวเกาะเกร็ด
สนับสนุนความมันโดย เที่ยวหลากหลายสไตล์ภาคกลาง คลิก ดับเบิลยู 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 ดอท เที่ยวภาคกลาง ดอท คอม Isuzu D-Max X Series สุดขีดกับชีวิตสไตล์ X ลดทุกอย่างให้เล็กลงเพื่อเพิ่มความสุขให้คุณโรงพยาบาลสมิติเวช ลีลาวดีฮอลิเดย์โทร ศูนย์ สอง หก หก สี่ ศูนย์ ศูนย์ สอง สอง สนับสนุนความมันโดย Elite Holiday โทร ศูนย์ สอง หก หก หนึ่ง เจ็ด สาม เก้า เก้า เอ เจ ดี วี ดี Home Theater กระหึ่มไม่แพ้ใคร เอ เจ ดี วี ดี พระเอกตัวจริง สลากออมสินพิเศษ ห้า ปีโทร หนึ่ง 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 ห้า
ขั้นตอนที่เรียกว่าละเอียดอ่อนแล้วก็ใช้ความเป็นช่างศิลป์มากที่สุดนะครับคุณผู้ชมครับนั่นคือเรื่องของการแกะลายผมอยู่กับลุงอู๊ดครับคุณผู้ชมครับก็จะเป็นช่างมือหนึ่งอยู่ที่นี่เพราะอีกมือหนึ่งเนี่ยแกพักไว้ก่อน
เออ
ลุงอู๊ดผมถามหน่อยเมื่อกี้ผมได้ไปดูขั้นตอนการเตรียมดินการปั้นการขึ้นโครงสร้างมาละพอมาถึงตรงนี้
อ่า
กว่าจะเสร็จจบออกมาเนี่ยเราใช้เวลากี่วัน
อ่าเนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยต้องใช้เวลาวันหนึ่งเลยนะตั้งแต่เช้าเลย
ครับ ครับ
เช้าบางทีก็ไม่เสร็จด้วย
อันนี้เป็นลายอะไรครับลุง
เนี่ยลายบัวละลายบัวฮะลายบัว
ลายบัว
ลายบัว
อ่าลายโบราณก็เลย
ถือเป็นลายของมอญเลยปะคะ
ใช่ฮะ
ไม่ธรรมดา
พอแกะเสร็จไปเผาก็จบเลยใช่ไหม
จบเลยถ้าไม่แตกนะจบ
ถ้าไม่แตก อ้าว
ถ้าถ้าแตกแล้วยังไม่จบ
แตก
ต้องนับหนึ่งไหม
มัน
แตกคืออะไรอ่ะ
แตกหมายถึงว่าอย่างนี้ไงนี่มันเป็นอย่างเงี้ย
โทษนะให้คุณผู้ชมดูน้องแพรดูดิ
อ่าเสีย
คือแกะเสร็จหมดแล้วนะฉลุเรียบร้อยพอเผาปึ้งรอบสุดท้ายแตก
อ่า แตกนะ
ได้อย่างนี้คือลองห้ามมันไม่ได้เหรอคะ
ต้อง ไม่ไม่มันจะมีฟองอากาศในเนี้ยนะเนี่ยในเนี้ยในเนื้อดินเนี่ย
อือฮึ
ทีนี้มันถูกความร้อนอุณหภูมิประมาณสักพันหนึ่งเนี่ยมันจะขยายตัวแล้ว
พี่อ๋อ
อ๋อ
แตก
คุณผู้ชมคิดดูนะกว่าจะผลิตหนึ่งชิ้นออกมาเสร็จใช้แรงคนหมดนะฮะไม่มีเครื่องจักรมาช่วยทุ่นแรงในเรื่องของรายละเอียดพวกนี้มากมายนักและนี่คือเสน่ห์ของเกาะเกร็ดเลยครับที่เราเดินทางมาก็คือเพื่อมาดูเนี่ยฮะลายฉลุของแท้ๆของมอญแบบนี้เอาละเดี๋ยวจากนี้ขออนุญาตเข้าไปเดินดูข้างในดีกว่าครับ Ladies and gentlemen, please welcome.
ขณะนี้เรากำลังเดินทางสู่จุดมุ่งหมายต่อไปขอให้ผู้โดยสารทุกท่านโปรดเข้าที่ระวัง ไป
ดูหน้าด้วยดูหน้าด้วยดูหน้าด้วยหมุน
ไป
อะไรด้วยข้างหน้าด้วย
เอ อ
พี่ออคะมานั่งริมฝั่งน้ำแบบนี้ที่เกาะเกร็ดค่ะสิ่งหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือของอร่อย
อะไร
นี่ไงคะขนมหวานและนี่อะไรคะนี่ข้าวแช่ถ้าอยากจะกินแบบอร่อยเด็ดๆจริงๆต้องมาที่ร้านนี้เลยค่ะกับร้านขนมหวานบ้านคุณแอ๋ว
นี่เป็นขนมมงคลทั้งหมดเลยนะขนมชั้นทองหยอดเม็ดขนุนฝอยทองทองหยิบทองเอกแล้วก็เสน่ห์จันทร์
อืม นิสเนจานทองเอกจามมงกุฎ
ถูกว่าแล้วบนสุดเนี่ยเป็นจ่ามงกุฎ
หนูขอนำเหนออันนี้ค่ะคือข้าวแช่
อร่อยนะ ข้าวแช่เหรอ ข้าวแช่
ข้าวแช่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  เดี๋ยวแนะนำค่ะเพราะแพรชอบมากสำหรับข้าวแช่นะคะ
แพรเคยกินใช่ไหม
เคยกินหนูกินบ่อยอย่างแรกเลยเราต้องมีข้าวสวยอันนี้ก็คือพริกหยวกสอดไส้หมูแล้วเอาไปชุบไข่ส่วนอันนี้เนี่ยก็เป็นหมูฝอย
ครับ
ส่วนอันนี้เป็นกะปิชุบไข่แล้วเอาไปทอดส่วนอันนี้เป็นหมี่กรอบทรงเครื่องและอันนี้ค่ะใช้โป้ผัดหวาน
ครับ เอาแหละทีนี้เราลองกินดูครับ น้ำอบเนี่ยหอมมาก จากนี้ขออนุญาตเข้าไปดูพวกขนมที่เป็นมงคลแบบนี้เขาทำกันยังไง บุกมาด้านหลังเลยฮะนี่น้องสมชายสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ
อ๋อไม่ใช่ ส่วนผสมฝอยทองมีอะไรบ้าง
ก็คือจะมีไข่แดงแล้วก็น้ำค้างไข่นะคะ
น้ำค้างไข่
อ่า ไม่ทราบใช่ไหมคะ ก็คือจะเป็นน้ำใสๆในเปลือกไข่อะค่ะ คือไข่ฟองนึงนี่จะมีสามส่วนนะคะ คือจะมีไข่แดงแล้วก็ไข่ขาวน้ำค้างไข่
ค่ะ อ๋อที่แบบนอนนอนอยู่
ใสๆใช่ค่ะ เขาเรียกว่าน้ำค้างไข่ค่ะ
เอามาใช้ทำอะไรไอ้น้ำค้างไข่
ก็มาผสมกับไข่แดงเพื่อที่จะโรยได้เป็นเส้นนะคะ ถ้าเราเอาไข่แดงล้วนๆอย่างนี้เราจะมาโรยจะไม่เป็นเส้นนะคะ
โอ
มันจะเหนียวเกินไป
ใช่ค่ะ
้เออความรู้เลยนะ
มันจะเหนียว เดี๋ยวจะให้ลองทำนะคะ
พร้อมผมลองนะฮะ
พี่อ๋อ ถามจริงนั่นคือฝอยทองเหรอคะ นี่พี่อ๋อทำอะไรออกมาดูเทียบเทียบกันอะไร
เธอเป็นผู้หญิงเธอมาทำเลย เฮ้ยมือนี้เป็นไรมือนี้เป็นไรมือนี้เป็นไรครับ
เก่งอยู่กำลังลุ้นกำลังลุ้น
พี่ครับผมไม่ได้มาถ่ายการทำไหมนะครับพี่
เอาอย่างนี้ดีกว่าให้พี่ให้คะแนนว่าระหว่างพี่ออฟของหนูอันไหนสวยกว่ากัน
คนหล่อค่ะคนหล่อค่ะ
เดี๋ยวเรามาดูนี้ดีกว่าพี่ก็รอผมนานแล้ว
นี่พี่ออรู้เปล่าว่าอันเนี้ยเขาชื่อว่าจ่ามงกุฎหายากมากหาได้ตามสอนอเท่านั้น
อันนี้ ทำไมครับ
จ่ามงกุฎ
สวัสดีครับจ่า ขนมจ่ามงคลนี้เป็นขนมมงคลนะคุณผู้ชมด้านบนที่เป็นทองเนี่ยนี่คือต้องใช้ทองคำเปลวนี่เราเข้ามาในย่านนนทบุรีเนี่ยคือแบบเสน่ห์เขาคือเรื่องความพิถีพิถันนะ
ใช่พี่ออพี่ออต้องชิมมันอร่อยมากๆจริงๆพี่ออ
เดี๋ยว จริงเหรอ
พี่เราเห็นทองคำเปลวมันปะคะ และความหวานของมันเนี่ย
อร่อยมาก กินแล้วเบิกบาน
อันนี้เราจะทำอะไรกันคะพี่
ทำทองหยิบนะคะ
อันนี้ในนี้มีอะไรบ้างฮะ
มีแค่ไข่แดงอย่างเดียวนะคะ
แล้วมันต่างกันยังไงฝอยทองทองหยิบทองหยอดอะคะ
ทองหยอดนี่จะมีแป้งนะคะ
อือหือ
กับไข่แดง แต่ทองหยิบนี่มีแค่ไข่แดงอย่างเดียวค่ะ
อ๋อทองหยิบมีไข่แดง
อ๋อนี่ไข่แดงอย่างเดียว
ฝอยทองจะมีน้ำค้างไข่ด้วยค่ะ
น้ำอะไรนะ
อ๋อค้างไข่
น้ำค้างไข่
หนูเคยเห็นป่ะ
เคยเห็นค่ะ
เหรอ เฮ้ยแล้วมันเป็นไงอ่ะ
เป็นน้ำใสๆนะคะ
จากนี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่เราจะต้องใช้มือหยิบแล้วนะฮะนี่เป็นน้ำเชื่อมเย็นนะฮะน้องแพรกำลังทำ โอ้เจ๋งเลยอะ แต่ว่าอันนี้มันก็คือเราพามาให้ดูเพื่อให้เห็นว่า เสน่ห์ปลายจวักของหญิงไทย มีอยู่จริงและอยู่ที่นี่ฮะเกาะเกร็ดนนทบุรี ไป
ใครที่เป็นปีชงอยู่ปีนี้ขอให้มาวัดนี้ซึ่งได้ข่าวมาว่าพี่ออสเนี่ยมีพระทักด้วยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิง
อ๋อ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 
สนับสนุนความมันโดย แรงไปกับชีวิต สามจี สมบูรณ์แบบ ห้าสิบสอง จังหวัดจาก แคท ซี ดี เอ็ม เอ Royal Hill Golf Resort and Spa Image Holiday โทร ศูนย์ สอง หก หก หนึ่ง แปด ศูนย์ แปด หนึ่ง
และตอนนี้เราอยู่อีกหนึ่งสถานที่สำคัญ นั่นคือที่นี่เลยนะคะ วัดบรมราชากาญจนาภิเษกอนุสรณ์คณะสงฆ์จีนนิการังสรรค์ค่ะ
ตรงนี้นะฮะคนในบางบัวทองหรือบุคคลทั่วๆไปก็จะเรียกกันว่าวัดเล่งเน่ยยี่สองเขาเรียกกันอย่างนี้นะฮะคุณผู้ชมครับที่แห่งนี้นะครับแต่เดิมเนี่ยเป็นโรงเจเล็กๆเองนะครับคุณผู้ชมครับพื้นที่ประมาณสองไร่เศษๆเองนะครับคุณผู้ชมครับแต่ว่าคณะสงฆ์จีนนะครับที่อยู่ที่นี่ครับก็ช่วยกันครับพัฒนาเพื่อเฉลิมฉลองพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดชในวาระเฉลิมฉลองครบรอบห้าสิบปีอันนี้ผมต้องบอกว่านี่คืออันซีนสามของเที่ยวภาคกลางเลยนะครับคุณผู้ชมครับ
ค่ะ สองไร่อือฮึ อือฮึ อือฮึและพี่ออคะรู้หรือเปล่าคะว่านอกจากเรื่องราวความใหญ่โตมาแล้วเนี่ยความศักดิ์สิทธิ์นี่อย่างนี้เลยนะใครที่เป็นปีชงอยู่ปีนี้ขอให้มาวัดนี้ซึ่งได้ข่าวมาว่าพี่ออสเนี่ยไปมีพระทักด้วยเขาบอกว่าพี่ออสเนี่ยจะมีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของผู้หญิงใช่ไหมคะ
อ๋อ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  แม่ แม่ เอาละผมว่าอย่างนี้ครับคุณผู้ชมครับผมอยากเห็นความสวยงามข้างในละไปเข้าไปดูเลย
และเข้าไปกันค่ะ
สิ่งที่ต้องเล่านะครับคุณผู้ชมครับเวลาคนมาที่นี่เขามากราบไหว้เขามาขออะไรกันบ้างองค์ขวามือคุณผู้ชม
อือฮึ อืม
นะครับอันนั้นจะเป็นองค์เพื่อการปัดเป่าทั้งหมดนะปัดเป่าสิ่งไม่ดีทั้งหมดออกไปองค์ตรงกลางครับพระพุทธรูปองค์ตรงกลางเนี่ยคือเป็นการ
อือฮึ
ให้พรและองค์ซ้ายสุดครับพระยูไลครับเป็นเรื่องของความรุ่งโรจน์ความเจริญรุ่งเรืองเพราะฉะนั้นคนมาที่นี่คือเขามาขอครบหมดเลย
ค่ะ อืม แต่พี่ออค่ะนอกจากที่เราเนี่ยจะได้มากราบไหว้สักการะแล้วนะคะต้องบอกว่าเราสามารถมาเสพศิลปะที่นี่ได้ด้วยเพราะว่าศิลปะสิ่งก่อสร้างที่ทั้งหมดเนี่ยทำในแบบของจีน
อืม
เน้นของจีนล้วนๆเลยนะคะแต่ว่าเป็นแนวของพุทธศิลป์ก็คือบริเวณด้านในเนี่ยเราก็จะสังเกตเห็นว่าจะมีพระพุทธรูปด้วยแล้วก็พร้อมกับศิลปะแนวจีนที่เรียกว่ายกมาจากที่นั่นเลย
พุทธศิลป์ เดี๋ยวจากนี้ผมกับน้องแพรขออนุญาตเดินชมความสวยงามขนาดนี้นะฮะ นี่คือเรื่องราวทั้งหมดของเรานะครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราเที่ยวอยู่ในเกาะเกร็ดจังหวัดนนทบุรีเป็นยังไงบ้างแพรถามความรู้สึกก่อน
สนุกมากค่ะที่สำคัญแพรไม่เคยคิดเลยนะคะว่าจังหวัดที่ใกล้กรุงเทพทั้งหมดเนี่ยที่อยู่ภาคกลางเนี่ยจะมีสถานที่น่าสนใจขนาดนี้
โอ้โห กรุงเทพสุขหรรษาจริงๆครับเอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เวลาหมดแล้วครับต้องกลับมาพบกันใหม่ครับอย่าลืมนะฮะ เที่ยวหลากหลายสไตล์ภาคกลางครับเที่ยวภาคกลางครับวันนี้เราลาไปก่อนครับสวัสดีครับ อะไร
เดี๋ยวดิพี่อ๋อก็วันนั้นหนูเห็นอยู่ว่าฟอยมาเทปแรกฟอยได้อะทำไมหนูไม่ได้อะ
โอ้โห เอาละฮะก็ต้องต้อนรับน้องใหม่ครับมอบเลยครับ เอ เจ ดี วี ดี ครับให้น้องแพร
เย้ อ้าว
เอาละเราสองคนลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้ปวดหัว คำถามประจำสัปดาห์นี้นะครับถามว่าจังหวัดนนทบุรีอยู่ในธีมการท่องเที่ยวใดของเที่ยวหลากหลายสไตล์ภาคกลางส่งคำตอบและตรวจสอบรายชื่อผู้โชคดีได้ที่ ดับเบิลยู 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 เที่ยวภาคกลาง ดอท คอม สลัดมัน Unlimited ขอขอบคุณการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยภูมิภาคภาคกลางองค์การบริหารส่วนตำบลเกาะเกร็ดกลุ่มหัตถกรรมเครื่องปั้นดินเผาเกาะเกร็ดหมู่ที่หนึ่งขนมไทยบ้านคุณแอ๋ววัดบรมราชากาญจนภิเษกอนุสรณ์คณะสงฆ์นิกายรังสรรค์ ยู ซี ไอ Corporation สำหรับอุปกรณ์สื่อสารระหว่างถ่ายทำเสื้อผ้าพิธีกรจาก Exact และขอขอบคุณ Isuzu
หน่อกะลามันคือพืชชนิดหนึ่งซึ่งมันอยู่ตระกูลเดียวกับข่าค่ะแต่ว่ารสมันเนี่ยจะจืดกว่าแต่เวลากินเนี่ยมันจะมีกลิ่นหอมของข่าเข้าไปด้วย
อ่า จริงเหรอ
ชิม
กินได้จริงเหรอ
กินได้จริงหนึ่งสองสาม
อืมคุณผู้ชมครับคล้ายๆเรากินอาหารว่างนะฮะมันจะ
ดูนี่ใหม่ใช่ไหม
เอ้ย อ๋อไม่เป็นกรุบกรุบเป็นกรุบกรุบอยู่ข้างในอะฮะ
ใช่นั่นแหละพี่อ๋อมันเป็นแบบส่วนสำคัญ
เฮ้ยอร่อยดี